สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับครูปูแล้วก็ครูใหญ่เช่นเคยนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้คุณครูจะพานักเรียนเรียนรู้ในหน่วยเรื่องโลกสวยด้วยมือเรานะคะ ซึ่งความหมายของโลกสวยด้วยมือเราก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เกิดและเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่น ต้นไม้ สัตว์ต่างๆ ดิน แสงแดด แม่น้ำ ก้อนหิน ภูเขานะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น บ้าน รถยนต์ นาฬิกา โต๊ะ เก้าอี้นะคะ
ค่ะ การรักษาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆเลยนะคะ หนึ่งเลย เราไม่ทิ้งขยะนะคะ สอง ไม่เผาป่าตามธรรมชาตินะคะ ประโยชน์ของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ต้นไม้สามารถนะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ ให้ความสวยงาม ให้ร่มเงา โทษของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ก็คือถ้าเราตัดไม้ทำลายป่านะคะ จะทำให้อากาศร้อนจัด อากาศหนาวจัดนะคะ ฝนตกแรงอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ค่ะ
ค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูปูกับคุณครูใหญ่มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อเพลงโลกสวยด้วยสีสันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงกันนะคะ คุณครูขอฝากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดใบงานนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูก็มีเรื่องฝากแค่นี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่กับครูปูและครูใหญ่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาง